ก็คือดูแลทุกวันนี้ก็ตัดแต่งใบแล้วก็ปรับปรุงดินครับผม
ดอก
คือจะใช้เร่งดอกครับผมเร่งดอกคือช่วงแรกๆจะใส่เยอะๆก็
อ๋อ
มูลสัตว์เนาะขี้วัวประมาณนี้พืชตัวนี้ต้องการเยอะไปหนึ่งจะใส่สักสองครั้ง
ครับ ครับ ประมาณไหนครับพี่
ก็
เวลาเราตัด ถ้าเราตัดขาว
ดอกนี้ต้องตัดช่วงพระอาทิตย์ตกครับผมหรือไม่พระอาทิตย์ตกก็ช่วงเช้าๆเลยครับตอนที่พระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นเนาะเวลาแบบนี้แดดร้อนๆก็มันจะเหี่ยวไม่ดูดน้ำแล้วครับ
อืม อ
คืรับเพราะว่าดอกไม้นี้ชอบน้ำตลอดตัดประมาณนี้ครับผม
ม อ๋ออันนี้คือที่ที่เขาใช้กัน
ครับ ใช่ครับ
เขาจะใช้ประมาณนี้เนาะ
ใช่ครับประมาณนี้
อืมเท่าไหร่ครับพี่ถ้าเราตัดขายเนี่ย
อ่าตอนนี้ผมส่งที่ทั่วไปก็หัวละยี่สิบบาทครับผม
ต้นหนึ่งเนี่ยเขาสามารถให้ดอกเราเนี่ยประมาณกี่ดอกครับพี่
แล้วแต่แล้วแต่เราจะไว้นะครับกองหนึ่งไว้สักยี่สิบดอกก็ปลูกไม่ยากครับผม
อืม
ดอกไฮเดรนเยียปลูกไม่ยากอยู่ที่การดูแลครับผมยากอยู่ที่การดูแลครับผม
ครับ อืม สวัสดีครับพบกับรายการเกษตรกรไทยสร้างรายได้นะครับวันนี้เรามาอยู่กันที่อำเภอจอมทองนะครับจังหวัดเชียงใหม่ เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาชมนะครับทุ่งดอกไฮเดรนเยียนะครับ เขามีวิธีการปลูกและวิธีการดูแลยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปรู้จักกับเจ้าของสวนนะครับผม
ครับครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมนะครับ ชื่อทองดีชีพดำรงวนาครับผมอยู่ตำบลบ้านบ้านผาหมอนตำบลบ้านหลวงอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่
ครับ
ที่ปลูกดอกทุ่งไฮเดรนเยียอินทนนท์สวนคุณทองดีครับผม
อืม ครับผมครับ
ครับ
อ่าพี่ปลูกมานานยังครับพี่
ก็ปลูกมาตั้งแต่ หลายปีแล้วได้ประมาณสักแปดปีแล้วครับผมตอนนี้ครับ
อืม
ครับผม
อืม ครับผมอันนี้เขาเรียกว่าดอกอะไรนะพี่
ดอกไฮเดรนเยียครับผม
ไฮเดรนเยียโอเคเดี๋ยววันนี้ผมจะรบกวนให้พี่พาไปชมในทุ่งดอกของเราเนาะว่าพี่มีวิธีการปลูกวิธีการดูแลยังไงนะครับพี่
ครับ ได้เลยครับ
ครับผมแล้ว
ครับผม
เริ่มจากทางไหนดีครับพี่
เริ่มจากประตูเข้าที่สวนเลยเนาะ
โอ้นี่คือประตูเข้า <laughs> สวนคุณทองดีนะครับ
ครับผม ครับ <laughs> อันนี้สวนคุณทองดีครับ
อันนี้สวนนี่คือประตูนี่คือทำเอง
ใช่ครับทำเองครับผม
อ่า โอเคครับผมไปเดี๋ยวเราเข้าไปนะครับผม
ครับ ครับครับ
โอเคครับผมอันนี้คือทุ่งดอกไฮเดรนเยียของเรานะครับพี่
ครับผม
อืมอันนี้คือเขาเป็นดอกของประเทศอะไรครับหลักๆเนี่ย
คือน่าจะโครงการเอามาจากประเทศฮอลแลนด์ครับผม
ประเทศฮอลแลนด์อืม
ครับผมแล้วก็ส่งเสริมชาวบ้านให้มีรายได้ครับผม
ครับผม
ครับ
อืมอันนี้เราปลูกเยอะไหมครับพี่ของพี่นี่พื้นที่
ก็ ที่ตรงนี้ใช้เนื้อที่ประมาณเจ็ดไร่ครับผม
อืม
ครับมีต้าห้าหกเจ็ดสีเนาะคือช่วงนี้เจอฝนเยอะก็
อืม
บางสีก็ร่วงร่วงลงไปก็ดูแบบสีออกมันยังไม่เยอะครับผม
อืมเพราะว่าไอ้ช่วงนี้ฝนตก
ครับ ครับผม
อืมมีกี่ต้นนะพี่พี่พอพอทราบไหม
เออน่าจะ
ประมาณ
ปลูกประมาณสักสองหมื่นกว่าต้นนะครับช่วงแรกๆเนาะ
อืม
ครับผม
แล้วแล้วแล้วตอนนี้นะครับมี
ตอนนี้ก็น่าจะเป็นโน่นนะเป็นแสนสองแสนต้นนะครับผมเพราะว่าเขาจะแยกหน่อแยกกอไปเรื่อยๆครับผมครับ
ปัจจุบัน อ๋อ ก็คือหนึ่งต้นมันก็มีหลายหน่อหลายหลายดอ่กอืม
ใช ค่ายมีตั้งสามสิบสามสิบกว่าต้นครับผม
อืมหมายถึงว่าหนึ่งกอเนี่ยนะ
ใช่ครับ
มันจะมีสามสิบ เขาเรียกว่าอะไรนะสามสิบกว่าดอกอย่างเงี้ยเหรอ
ยี่สิบ สามสิบกว่าดอกครับผม
อ๋ออันนี้อันนี้คือหนึ่งดอกหนึ่งดอกนี่คือหนึ่งหนึ่งหนึ่งต้นออกมาอย่างนี้เนาะ
ใช่ครับหนึ่งกอเลยเนาะกอคือจะแตกเรื่อยๆครับผม
อืมหนึ่งกอ ครับผมครับอืมแล้วเนี้ยวิธีการดูแลของเราเนี่ยเราใช้วิธีการดูแลไงพี่ ที่พี่ใช้ทุกวันเนี่ย
ก็ ก็คือดูแลทุกวันนี้ก็ตัดแต่งใบแล้วก็ ปรับปรุงดินครับผม ครับ
อืม ดินเราเราใช้ปุ๋ยปุ๋ยไหมครับเนี่ยดอกเนี่ย
คือจะใช้เร่งดอกครับผมเร่งดอกคือช่วงแรกๆจะใส่เยอะๆก็
อ๋อ
มูลสัตว์เนาะขี้วัวประมาณนี้
ครับ ครับ
ต้องการพืชตัวนี้ต้องการเยอะ
อื
ที่สุดเลยครับ
ม
ปีหนึ่งจะใส่สักสองครั้ง
ครับ
แล้วก็นอกนั้นจะเสริมเสริมปุ๋ยบ้างอันนี้ฮอร์โมนบ้างครับผม
อืม ครับ ครับ อืมแล้วแล้วอย่างดอกเนี่ยอย่างดอกเขาเนี่ย ที่ผมเห็นมันเป็นหลายๆสีเนี่ยพี่ มันมันเป็นสายพันธุ์เหรอหรือว่าเป็นหรือว่าเป็นเป็นเป็นเพราะอะไร บางทีหนึ่งกอก็มีสองสีอย่างเงี้ยเหรอหรือว่าไงพี่
อ๋อครับผมคือที่ผมปลูกมานี่มีตั้งห้าหกเจ็ดสีครับผมคือที่แต่กองเดียวมีหลายสีก็คือ
อืม
อ่าดอกแก่ขึ้นมาเนาะแก่ขึ้นมาคือจะแปลงเป็นสีอื่นครับผม
อ๋อ สีอื่น อ๋อครับผมพี่ อืมแล้วอย่างเงี้ยดอก ไฮเดรนเยียเนี่ยพี่ คือเขาหนึ่งต้นเนี่ยต่อหนึ่งหนึ่งเขาเรียกว่าอะไร <laughs> ผมผมจะเรียกว่าอะไรดีหนึ่งหนึ่งดอกละกันเนาะเรียกว่าหนึ่งดอกละกัน
ครับ ครับ
หนึ่งดอกเนี่ย ก็คือเขาสามารถ เวลาเขาอ่อนเขาก็เป็นอีกสีหนึ่ง เวลาเขาแก่เขาก็เป็นอีกสีหนึ่งอย่างนี้เหรอพี่
ใช่ครับ
อืมแล้วอย่างอย่างตรงนี้เนาะอันนี้ผมเห็นมีสีขาวนะ
ใช่ ครับผม
อันนี้สีอะไรนะ
อ่าอันนี้น่าจะเป็นฟ้า
อ่า ฟ้าอ่าอันนี้พอมันอ่อนมันก็ยังเป็นสีเขียวๆเหลืองๆอยู่
ครับผม
อืม แล้วไอ้ทีเนี้ยตรงศัตรูพืชเนี่ยมันมันคือมันมีไหมพี่
ก็คือดอกไฮเดรนเยียนี่ก็ หลักๆก็แมลงไม่ค่อยมีเนาะส่วนส่วนมากจะมี
ครับ
เชื้อราครับผมเดี๋ยวเวลาฝนตกกลางคืนเยอะๆก็เชื้อราจะขึ้นมาทันทีเลยครับ
อ๋อ เชื้อรานี่คือไอใบดำๆนี่
โรคโรคใบไหม้โรคใบจุดครับผม
อ๋อ อ๋อแต่แต่แต่เราก็ไม่ได้ขายใบอยู่ละ
ใช่ครับ
เราขายดอก
ขายครับ
แล้วดอกมันล่ะครับจะมีปัญหาไหมครับ
ก็ดอกมีปัญหาครับผมคือถ้าตกตอนกลางคืนเยอะๆก็ดูแบบนี้จะช้ำจะช้ำแล้วก็กลีบมันจะเน่าแบบนี้เลยเนาะ
ครับ อ
ครับคือ
ืม
อากาศเย็นเกินครับผม
อ๋อ
โรคน้ำค้างลงครับ
หรอโรคน้ำค้าง
ครับผม
ครับแล้วอย่าง ดอกไฮเดรนเยียเนี่ยมันปลูกหน้าไหนเนี่ยพี่เนี่ยความจริงอ่ะ
คือปลูกได้ตลอดทั้งปีเลยครับผมหน้าไหนก็ปลูกได้เนาะอยู่ที่การดูแลครับผม
อ๋อ ด้วยด้วยสภาพอากาศที่เราอยู่บนดอยด้วยใช่ไหมครับว่าอากาศมันเย็นอย่างนี้
ใช่ครับ
แต่ถ้าปลูกข้างล่างนี่ปลูกได้ไหมพี่
อ๋อปลูกข้างล่างนี่ก็มีโอกาสส่วนน้อยครับผมคือดอกมันจะออกเล็กๆคือดอกไฮเดรนเยียจะชอบอากาศหนาวหนาวเย็นเย็นๆแล้วก็อากาศถ่ายเทแบบนี้ตลอดครับผม
อ๋อ ครับ อืม อืมครับผมพี่แล้วสมมุติว่าถ้าถ้าถ้าผมจะเอาไปปลูกเนี่ยผมก็ ปลูกได้แต่ไม่รู้ว่ามันจะดอกไหมเหรอหรือว่าไง
ปลูกได้ ใช่ครับผม
อ๋อ
ครับ
มันปลูกยากไหมพี่
ก็ปลูกไม่ยากครับผม
ปลูกจากอะไรจากเม็ดหรือว่าจากก้าหรือว่าจากยังไง
คือจัดจัดต้นกล้าเลยเนาะ
อ๋อเราจะทำเป็นต้นกล้าก่อน
ครับ ครับผม
แล้วเราก็เอามาปลูก
ครับ
อืม โอ้ถ้าอย่างนี้นี่นี่ครับท่านผู้ชมลองดูนะครับ นะครับจะอยู่รอบๆประมาณนี้ นี่คือไฮเดรนเยีย ส่วนมากก็จะเป็นสีออกน้ำเงินฟ้าๆน้ำเงินน้ำเงินนะพี่เนาะ
ใช่ครับช่วงนี้ออก
อืมอืม ครับแล้วอ่าสำหรับพี่เนี่ย ดอกเนี่ย เวลาเราตัดเนี่ย เราตัดนี่ประมาณไหนครับพี่
ก
เวลาเราตัด
็ อ่าดอกนี้ต้องตัดช่วงพระอาทิตย์ตกครับผมหรือไม่พระอาทิตย์ตกก็ช่วงเช้าๆเลยครับตอนที่พระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นเนาะเพราะว่า
ถ้าเราตัดขาว อืม
เวลาเราตัดสมมติว่าอ่าเวลาแบบนี้แดดร้อนๆก็มันจะเหี่ยวไม่ดูดน้ำแล้วครับ
อืม อืม
ครับเพราะว่าดอกไม้นี้ชอบน้ำตลอดครับผมื
อ ม ก็คือต้องตัดตอนแบบอากาศไม่ร้อน
อากาศไม่ร้อนครับผมตัดปุ๊บก็อ่า
อืม
แช่น้ำทันทีเลย
อ๋อครับผมเดี๋ยวพี่พี่พี่ลองลองลองอ่า
ครับ
สาธิต สาธิตว่าเราจะตัดประมาณไหนครับพี่ พี่ลองลองดูถ้าสมมติอย่างเงี้ย สมมติต้นเนี้ย ถ้าพี่จะตัดเนี่ย พี่ตัด ประมาณไหนครับ
ก็คือตัดตัดประมาณนี้ครับผม
อ๋ออันนี้คือที่ที่เขาใช้กัน
ครับ ใช่ครับ
เขาจะใช้ประมาณนี้เนาะ
ใช่ครับประมาณนี้
อืม นี่คือ ประมาณนี้หนึ่งต้นหนึ่งดอก
ครับผมหนึ่งดอกครับผม
อืม เท่าไหร่ครับพี่ถ้าเราตัดขายเนี่ย
อ่าตอนนี้ผมส่งที่ ทั่วไปก็ หัวละยี่สิบบาทครับผม
หัวละดอกละยี่สิบบาท
ดอกละยี่สิบบาทครับ
อ๋อ ดอกละยี่สิบบาท
ครับ
โอ้ก็คือต้นหนึ่งเนี่ยเขาสามารถให้ดอกเราเนี่ยประมาณกี่ดอกครับพี่
ก็ได้ ต้นหนึ่งนี่ได้ทุกดอกเลยกองหนึ่งได้ทุกดอกเลยนะประมาณสักอ่าแล้วแต่แล้วแต่เราจะไว้นะครับ
ก็ ครับ
ไว้สักยี่กองหนึ่งไว้สักยี่สิบดอก ประมาณนี้เก็บได้ทุกดอกเลยครับผม
อ๋อ ก็ก็หมายถึงว่าเขาออกเยอะเหมือนกันแต่เราจะไว้แค่ประมาณเนี้ยยี่สิบดอกเนี้ย
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋อถ้าถ้าถ้าเราไว้ถ้าเราไม่ตัดออกเลยเราจะไว้ทั้งหมดเลยมัน มีผลอะไรไหมพี่
ก็คือมีผลก็คือดอกมันเล็กครับผม
อ๋อดอกจะเล็ก
อ่าเพราะว่าจะแย่งอาหาร
อ๋อครับครับอ๋อเข้าใจละ
ครับผม คือดอกจากเล็กลงครับ
อืมก็เหมือนพืชผลทั่วไปเนาะ
ครับผม
เหมือนส้มเหมือนอะไรที่เราต้องตัดทิ้งบ้าง
ครับ
ไม่งั้นมันแย่งสารอาหารกันเนาะ
ครับผม
ปกติพี่เอาไปขายที่ไหนครับตลาดพี่เนี่ย
คือผมขายอยู่ที่ตอนนี้ตลาดหลักก็ตลาดบ้านเรารถเชียงใหม่ครับผมส่งประจำเลยครับ
อืม อืมคือเราไปส่งประจำ
ใช่ครับ
แล้วสมมุติว่าอย่างที่นี่ที่นี่เปิดให้นักท่องเที่ยวมาเที่ยวด้วยใช่ไหมครับพี่
ครับผม
อ๋อถ้าอย่างนักท่องเที่ยวมานี่คือสามารถตัดได้เลยไหมหรือยังไงครับ
คือนักท่องเที่ยวมาก็ส่วนมากอ่าเวลาเขาจะ อยากได้ก็ผมขายสามช่อร้อยครับผม
อ๋อสามช่อร้อยก็คือตัดเองหรือว่าเราตัดให้ครับ
ครับ อ๋อเราตัดให้ครับผม
อ๋อสามช่อร้อย
ครับแล้วแต่ลูกค้าจะเลือกสีเอาเนาะ
อืม อ๋อเลือกแล้วก็มาบอกเราเราก็จะตัดให้
ครับ ครับผม
อ๋อครับครับครับพี่อย่างที่พี่ไปขายเนี่ยตลาดของพี่เนี่ยมีช่องทางไหนบ้างนอกจากอ่าไปขายที่อ่าตลาดละพี่มีช่องทางไหนบ้าง
ครับ ก็บางบางช่วงก็ เขาติดต่อส่งไปที่กรุงเทพบ้างเหมือนครับผม
อืม
คือนานๆออเดอร์จะมาทีครับผม
ครับผม
ครับแต่ขายที่กรุงเทพก็ช่อสามห้าครับผม
อืมพี่แล้วช่องทางออนไลน์เนี่ยแหละครับพี่ได้ขายไหม
อ๋อไม่ได้ขายครับผมคือขายแต่ตลาดอย่างเดียวครับผม
อ๋อส่งตลาดเพราะว่าเรามีเจ้าประจำอย่างเงี้ยเหรอครับ
ครับ ครับผมเจ้าประจำครับ
อ๋อครับครับครับ
ครับผม
อย่างอย่างอย่างระยะห่างของต้นเนี่ยพี่ระยะห่างของต้นเนี่ยพี่เว้นระยะยังไงพี่
คือเว้นระยะคือจริงๆแล้วอ่าที่ผมปลูกตรงนี้คือเว้นระยะอาจจะถี่นิดนึงนะครับผม
ครับผม
จริงๆตามหลักก็เขาจะปลูก อ่าทิ้งไว้ห่างๆประมาณนี้ครับ มันจะได้ช่อระบายอากาศดีแล้วก็โรคโรคไม่ค่อยมีเนาะ
มัน เมตรหนึ่ง
ครับผมอากาศ
ประมาณเมตร
อากาศอาการที่จะเป็นโรคส่วนน้อยมากครับผม
ครับผมอืมเราก็จะเว้นระยะว่าเอาเป็นว่าระยะเมตรหนึ่งเนาะ
ครับ ครับผม
ครับครับผมเดี๋ยวเราเดินลงไปเรื่อยๆครับพี่
ครับ ครับ
อย่างอย่างอย่างตรงนี้ผมเห็นตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นต้นสูงมากละ
ครับ
นี่ตรงนี้ ตรงนี้สูงมาก นี่ อืม อย่างไอ้ต้นเล็กๆกับต้นสูงๆเนี่ยพี่มันยังไงเนี่ยพี่
คือต้นเล็กๆกับต้นสูงๆนี่ก็คืออยู่ที่ฝนฟ้าอากาศครับผม
อ๋อ
ถ้าถ้า มาเจอใส่เดือนตุตุลาสิกะโอ้โห ท่วมหวงเลยสูงมากครับ
สูง อ๋อ
พอมันหมดเป็นรุ่นเป็นรุ่นครับ
ครับ
รุ่นยาวๆก็ ตัดไปก็ฝนฟ้าอากาศเปลี่ยนมันก็ เปลี่ยนไปตามฝนฟ้าอากาศครับผม
อืม แล้วแต่ช่วงของเดือนเนาะ
ใช่ครับผม
ว่าเดือนไหนเป็นยังไงเนาะ
ครับ
อื มแล้วอย่างที่พี่อย่างอย่างที่ผมเห็นนะพี่ทั้งหมดเนี่ย ที่ดอกเนี่ยคือเวลาเราเก็บทีหนึ่งเนี่ยเราเก็บทั้งหมดเลยไหมหรือว่าเก็บเป็นรุ่นยังไงครับพี่
อ๋อไม่ครับคือแล้วแต่ออเดอร์มาครับผม
อืม
คือบางวันก็มาประมาณสักสองร้อย บางวันก็ร้อยบางวันก็สามร้อยประมาณนี้ครับผมแล้วแต่ออเดอร์ครับ
อืม แล้วอย่างออเดอร์เนี่ยครับพี่มีทุกวันไหมครับ
ครับก็บางเดือนก็มีทุกวันเนาะ บางเดือนก็ทิ้งไปประมาณสักอาทิตย์กว่าๆครับผม
อ๋ออืมก็คือแล้วแต่เขาสั่ง
ใช่ครับ
อืม อย่างอย่างที่พี่บอกเมื่อกี้เนาะเราก็จะตัดแค่ช่วงเช้า
ครับ
หรือไม่ก็ช่วงเย็นๆค่ำๆ แล้วก็เวลาไปส่งเลยพี่ไปส่งช่วงไหนครับพี่ช่วงเช้า
ก็ส่งช่วงเช้าครับผม
เช้าเลย
ครับผม
อย่างตัดเช้าเราตัดเสร็จแล้วก็ไปส่งเลยอย่างเงี้ยเหรอครับ
อ๋อคือจะส่งอีกวันหนึ่งเนาะ
อ๋อของอีกวันหนึ่ง
ครับผม
อืม แล้วผมถามหน่อยพี่ไอ้รายได้เนี่ยต่อเดือนของของของสวนพี่เนี่ยสวนคุณทองดีเนี่ยต่อเดือนเนี่ยประมาณเท่าไหร่ครับ
ก็รายได้ต่อเดือนนี่ก็บางเดือนก็ไม่แน่นอนครับผมบางเดือนก็ออเดอร์มาติดติดกันบางเดือนก็มาห่างๆกันน่าจะประมาณสักเดือนสามหมื่นกว่าๆประมาณนี้นะครับผม
อืม อันนี้คือรายได้สูงสุด
ใช่ครับผม
ที่เคยได้เนาะ
ครับผม
แล้วอย่างต่ำสุดเนี่ยแหละครับพี่
ต่ำสุดก็ประมาณหมื่นกว่าๆนะครับผม
อืม
ครับ
ผมถามเรื่องรายได้ละพอขอถามเรื่องต้นทุนหน่อยพี่ต้นทุนต่อเดือนของพี่เนี่ยพี่ ทั้งหมดทั้งสวนเราเนี่ยประมาณเท่าไหร่พี่
ก็ใช้ต้นทุนต่อเดือนนี่ก็บางเดือนก็ค่อนข้าง สูงเหมือนกันเนาะบางเดือนก็ พอๆประมาณนะครับผม
อืม
ครับ
อย่างประมาณเท่าไหร่ครับพี่พี่ลองคร่าว
ก็ประมาณสักห้าหกพันต่อเดือนครับผมคือจะใช้ซื้อปุ๋ยแล้วก็
ๆอืม ครับผมครับ
จ้าง คนงาน
ครับ
มาไซส์ใบ
อืม
ตกแต่งสวนประมาณนี้ครับ
อืมก่อนที่พี่จะเริ่มมาทำไฮเดรนเยียเนี่ยพี่ทำอะไรมาก่อน
อ๋อตอนแรกก่อนที่ผมจะเข้ามาทำไฮเดรนเยียก็คือเป็นพ่อค้าดอกไม้สดครับผม
อืม
รับซื้อจากที่อื่นมาเนาะรับซื้อจากที่อื่นมาก็
อืม ครับ
มาระยะหลังๆก็ดอกไฮเดรนเยีย ขาดบ้างมีบ้างไม่ให้ผมบ้าง ก็เลยติดต่อ
อ๋อ
เมล็ดพันธุ์ที่โครงการก็เลย
ครับ
ผมปลูกเองขายเองส่งเองครับผม
ดี ดีกว่า
ดีกว่าครับผม
<laughs> มีตลอด <laughs> อ๋อครับผมครับครับอ๋อเข้าใจละเข้าใจละ
<laughs> มีตลอดทั้งปีเลยครับผม ครับ
อืมก็คือ ก่อนหน้านี้เราก็เป็นพ่อค้าอยู่ละก็คือรับดอกไม้มาขาย
ใช่ครับ ใช่
ใช่ไหม
ครับก่อนก่อนที่จะเปิดเข้าชมเอ้ยจะเปิดสวนเข้าชมดอกไฮเดรนเยียก็ตอนแรกๆผมไม่เปิดเนาะ
อืม ครับ
ผมตัดขายตลอดทั้งปีแบบนี้ครับพอโควิดมาปุ๊บก็ดูดอกโอ้โหบานเยอะบานเยอะก็เลยไม่มีตลาด ตลาดที่เชียงใหม่ก็เป็นของเทศกิจ
ครับ
เขาให้ปิดหมด
อืม
ปิดหมดก็เลยคุยกับแฟนว่าเอาแบบนี้ไหม เราโฆษณา ทางเฟซ ให้เปิดเข้าชมเป็นนักท่องเที่ยวดีไหม
ครับ
ก็เลยได้ผลบ้างครับผม
อืม อ
อตอนืนี้ทั้งเปิด
ม
ทั้งขายครับ
ก็คือ ก็คือที่เปิดที่เปิดสวนให้ลูกค้าเข้ามาถ่ายรูปมาชมมาตัดมาซื้อนี่ก็คือเพราะว่าโควิดใช่ไหม
ใช่ครับผมจริงๆแล้วโควิดก็ช่วยช่วยช่วยอีกทางด้านหนึ่งเหมือนกันครับผม
อ๋อ อ๋อก็คือปกติเราเป็นสวนปิดเนาะ
ใช่ครับ
เราก็ตัดทำเองส่งเอง
ครับ
เราไม่เปิดนักท่องเที่ยวแต่ตอนนี้ก็คือเปิดรับนักท่องเที่ยว
ครับผม
ครับผมอืมแล้วเป็นไงบ้างพี่ได้ข้อดีอะไรจากการมาทำแบบแบบเนี้ยเชิงท่องเที่ยวเชิงธุรกิจเนี่ย
ก็ ท่องเที่ยวกับ ขายนะครับเนาะเปิดขายก็ ยังยังยังสรุปไม่ได้เลยเนาะตอนแรกว่าถ้าผมเปิดท่องเที่ยวได้เยอะ
อืม ครับ
คือผมจะปิด ด้านตลาดขาย
อืม
คือถ้าขายได้เยอะก็ผมจะ ปิด
ท่องเที่ยว
การเข้าท่องเที่ยวแบบนี้คือตอนนี้มันมาสองทางมัน
อืม
มันแยกกันไม่ได้อยู่ครับผมอันไหนได้เยอะกว่าอันไหนได้เยอะกว่าแบบนี้ครับ
อืม อืม
คือปีสองปีนี้นักท่องเที่ยวมาไม่ค่อยเยอะครับผม
อืม
ถ้าอยากปีแรกๆนี่ก็ มาเยอะครับผมพันกว่าคนต่อวันนะครับผม
อืม ครับผมโอ
น่าจะปิดน่าจะปิดกัน
้
ขายได้แต่ตอนนั้นนะครับ
ครับผม
แต่ตอนนี้ก็ สรุปไม่ได้ครับผม
ยังยังยังหาข้อสรุปไม่ได้นะว่าเราจะทำยังไงเนาะ
ใช่ครับ ครับผม
ข้อดีจากการที่เรามาปลูกดอกไฮเดรนเยียนะพี่ได้ข้อดีอะไรมั่ง
ก็คือข้อดีก็คือผมมี ปลูกดอกไฮเดรนเยียก็มีขายตลอดทั้งปีแบบนี้ครับผม
อ๋อขายได้ตลอดทั้งปี
ลงทุนลงทุนครั้งเดียวก็คือ ผลผลิตออกมาตลอดทั้งปียี่สิบกว่าปีประมาณนี้ครับผม
อืม อืมก็คือปลูกครั้งเดียวอยู่ได้ยาวๆเลยว่างั้น
ใช่ยาวๆไปเลยครับ
อ๋อ
ข้อดีที่ผมปลูกไฮเดรนเยียนี่ก็ผมไม่ได้ไปไหนเนาะ
ครับ
อยู่กับสวนคือดอกไม้ได้เก็บตลอดทั้งปีมาเลี้ยงเลี้ยงครอบครัวแบบนี้ครับผม
อืม อืมก็คือว่าเราไม่ได้ออกไปทำงานที่ไหนละเราก็อยู่กับสวนกับนี่ของเราทำกับครอบครัวไปเนาะ
ครับ ใช่เลยครับผม
อ๋อแค่นี้ก็มีความสุขละ
ครับผม
อืมแล้วรายได้เป็นไงพี่รายได้นี่คือพอใช้ไหม
ก็รายได้ก็พอใช้อยู่ครับผมอยู่ได้ครับผม
อืม อืมก็คือจุนเจือครอบครัวเลี้ยงดูครอบครัวได้
ได้ครับผม
อืม ครับครับครับแล้ว ถ้าคนที่เขาสนใจจะปลูกเนี่ยพี่ พี่มีอะไรแนะนำไหม การปลูกดอกไฮเดรนเยียเนี่ย
ก็ถ้ามีคนสนใจก็อันนี้แนะนำก็ มันอยู่ที่สถานที่ครับผม คือแนะนำปลูกแนะแนะแนะนำปลูกได้ได้ทุกทุกคนเลยเนาะคืออยู่ที่สถานที่มันจะออกมันจะออกผลผลิตแบบนี้ไหม
อ๋อ ครับ อืม
แบบนี้ถ้าอยู่ที่ฝนฟ้าอากาศแบบนี้ไหมครับผม
อืมก็ขึ้นอยู่แต่ละภูมิภาคแต่ละสถานที่เนาะว่าเขา
ใช่
คือ คือปลูกนี่มันปลูกยากไหมอ่ะผมถามก่อน
ก็ปลูกไม่ยากครับผม
อืม
ดอกไฮเดรนเยียปลูกไม่ยากอยู่ที่การดูแลครับผมยากอยู่ที่การดูแลครับผม
ครับ อืม อย่างการดูแลเนี่ย หลักๆเลยเนี่ยพี่ดูแลอะไรมั่งหลักๆเลย
คือหลักๆตอนนี้ก็จะดูแลหลักๆก็คือตกแต่งใบครับผม
ครับผม
ตกแต่งใบแล้วก็ดูที่ว่าอ่าเป็นโรคใบจุดตัวนี้สำคัญที่สุดครับผม
อืม ครับผม
ถ้าคุมโรคใบจุดตัวนี้ไม่ได้ ใบมันจะหล่นร่วนลงมาหมดเลยครับผม
อืมแล้วดอกมันจะไม่ออก
เสียหมดเลยครับ
อ๋อ
ร่วงหมดเลยครับ
อืมแล้ว พี่ใช้วิธีไหนครับดูแลพวกใบจุดเนี่ย
โรคใบจุดนี่ก็คือจะใช้ ไดเทน พ่นแบบประมาณนี้ครับผม
ครับ
ครับ
อืม
โรคใบไหม้ ครับ
ครับผม
ครับ
อืมก็คือถ้าใบมีปัญหาเนี่ยดอกมันก็ มีปัญหาด้วย
มีปัญหาด้วยครับผม
อื ม ครับพี่อันนี้คือ รูปแบบในการปลูกของพี่ที่พี่เพิ่งลงใหม่เนาะ
ครับ
จากอันก่อนนี่เป็นยังไงนะพี่อันก่อนที่เราปลูก
ก็คืออันก่อนนี้มันจะ เว้นไม่ห่างเยอะเนาะ
ครับ
เว้นไม่ห่างเยอะก็คือ แบบนี้มันไม่ค่อยได้กินแสง
ครับ
แล้วก็ลมด้วยครับผมก็คือเกิดเชื้อราง่ายครับ
อืม อืม
ครับ
แล้วตัวนี้คือวิธีแก้ของพี่ตอนนี้พี่มาปลูกใหม่ละพี่ปลูกยังไงครับตอนนี้
คือมาแก้ตัวใหม่คือวิธีปลูกก็คือถ้าปลูกถ้าปลูกต้องเว้นห่างๆแบบแบบนี้เลยครับผม
อืมประมาณประมาณนี้เดี๋ยวผมมาให้ให้ดู
อ่า ประมาณประมาณนี้เลยครับ
อ๋อครับ
นี่เลยครับเนาะ
อ๋อหนึ่ง
อ่าอันนี้คือถูกวิธี
ครับผมประมาณสองเมตรไหม
มัน ครับ
ระยะห่างครับผม
ประมาณสองเมตรครับผม
อ๋อแล้วก็ไอ้ตรงนั้นก็จะปลูกแค่สองกอ
ใช่ครับผม
สองกอสองกอนะห่างกันประมาณเท่าไหร่หนึ่งเมตรเนาะ
ครับ หนึ่งเมตรครับผม
ครับผม ถ้าถ้าปลูกแบบนี้คือมันมันเพราะอะไรถึงปลูกแบบนี้พี่
คือถ้าถ้าปลูกแบบนี้ก็อ่าจะดูแล ง่ายง่ายง่ายขึ้นเยอะเลยเนาะคือจะได้กินแสงเยอะแล้วก็อ่าจะได้กินลมเยอะแบบนี้ครับผม
ครับ อืม
ลมพัด สบายสบายแบบนี้ครับ
อืมก็คือมันโป่งเนาะ
ใช่ครับ
อย่างอย่างที่เราเห็นนี่ข้างล่างนี่นะครับ
ครับ
อืมนี่คือเราเว้นระยะละ
ครับ
จากที่เมื่อก่อนที่เราปลูกก็คือมันจะติดกันไปหน่อย
ครับผมติดกันไปหน่อย
อืม ซึ่งมันปลูกครั้งหนึ่งมันก็อยู่ยี่สิบสามสิบปีเนาะเราก็แก้อะไรไม่ได้แล้วเนาะ
ใช่เลยครับนอก
<laughs> อ๋อ
นอกจากต้องอ่าขุดหรือใหม่หรือใหม่
รื้อใหม่ <laughs> ถ้ารื้อใหม่นี่ก็คือเราจะเสียรายได้ช่วงนั้นไป
ใช่ครับผม
เยอะเลยอืมเราก็เลยนี่คือเรามาทำใหม่ละ
ครับ
อ๋อ นี่คือรูปแบบการปลูกของพี่เนาะ
ครับผม
คือ กล้ากล้ามันเนี่ยครับพี่เราปลูก ต้นหนึ่งเหรอกล้าหนึ่งต้นใช่ไหมมันถึงจะได้หนึ่งกออย่างนี้เหรอ
ครับ ใช่ครับผม
อ๋อ
ครับ คือกอกอหนึ่งนี้คือจะออกออกมาเป็นรุ่นเป็นรุ่นเรื่อยๆเนาะ
ครับ
คือรุ่นนี้หมดรุ่นนี้หมดก็คือรุ่นนี้ก็จะออกมาอีก
อืม
คือรุ่นนี้หมดก็เนี่ยรุ่นนี้จะออกออกมาอีก
อ๋อมัน
อยู่ที่การดูแลเนาะ
มันออกมาเป็นชั้นเป็นชั้นเป็นต้นเป็นต้นเป็นรุ่นของมัน่
ใช ครับผมเป็นรุ่นเป็นรุ่นเลยครับ
อืม อืม ก็คือพี่ปลูกมากี่ปีนะ
อ่านี่ได้แปดปีแล้วครับผม
แปดปี
ครับ
อืมแล้วทีนี้คนที่เขาจะมาที่สวนพี่เนี่ยครับพี่มันมายากไหมครับมายังไงครับเนี่ย
ก็ ดูที่เพจเฟซหน้า เฟซบุ๊ก ของผมนะที่ผมเอ
อ๋อ ปักห่มุดไว้
อ ลงในอะไรทุ่งไฮเดรนเยียอินทนนท์สวนคุณทองดี
อ๋อ
อ่านี่ก็
ตรงนั้นก็พี่ก็จะอ่าปักหมุดไว้ให้เนาะแล้วก็มาตามหมุดเนาะ
ใช่ครับ ครับผม
อื มก็คือโทรมาบอกก่อนไหมหรือว่ามาได้เลย
ใช่ครับโทรมาก่อนเนาะคือ
ครับผม
อ่าท่านที่ท่านใดที่จะมาเที่ยวดอยอินทนนท์ก็
ครับ
เปิดมีอะไรการท่องเที่ยวอินทนนท์ไหม
ครับ
คือจะออกมาปุ๊บเลยครับผม
อืม
ทุ่งไฮเดรนเยียอินทนนท์ก็จะออกมาปุ๊บเลยก็เขาจะสอบถามที่เบอร์โทรศัพท์
ครับ ครับ
ว่ามาเองได้ไหม
อืม
อย่างรถกระบะอ่าฟอร์จูเนอร์นี่ก็ขับมาเองได้อย่างอย่าง
อืม
รถเก๋งกับรถตู้นี้ผมแนะนำว่านั่งรถชาวบ้านนะ
อืม
อ่าก็นั่งรถชาวบ้านรับส่งเข้าไปเลยครับ
อืมครับผมคือทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือต้องโทรมาโทรมาถามก่อนเนาะว่าสถานที่ที่เราจะมาเนี่ยคือวันนั้นพร้อมไหม <laughs> อาจจะไม่พร้อมหรือยังไงก็โทรให้โทรมาถามพี่ก่อนเนาะ
ใช่ครับผม
พี่ก็จะได้เตรียมเตรียมของเตรียมอะไรเตรียมว่าดูไว้ให้เผื่อมาแล้วเสียเที่ยวเนาะ
ครับผม
อืมครับถ้าช่องทางการติดต่อครับพี่ทีนี้ ช่องทางการติดต่อของสวนพี่ครับติดต่อได้ทางไหนบ้างพี่
ติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์แล้วก็แล้วก็หน้า เฟซบุ๊ก ครับผม
ครับ
ครับ
ครับเบอร์โทรเบอร์อะไรครับพี่
ศูนย์ แปด เก้า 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 แปด สี่ หก สอง สี่ ครับหรือหรือก็เข้าไปที่หน้าเฟซก็ทุ่งไฮเดรนเยียอินทนนท์สวนคุณทองดี
ครับผม อืม
ครับผม
ครับผมครับสุดท้ายแล้วครับรายการเกษตรกรไทยสร้างรายได้นะครับขอขอบคุณพี่ทองดีเนาะที่พาเรามาดูทุ่งไฮเดรนเยียของพี่ของพี่ทองดีนะครับก็มารู้ถึงวิธีการปลูกวิธีการดูแลนะครับเนาะขอบคุณครับ
ครับผม ครับผมครับขอบคุณครับ